สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 แล้วนะคะ ที่เราจะได้เรียนรู้ในระบบออนไลน์กัน สัปดาห์นี้เราเรียนรู้เรื่องที่มีชื่อว่าเด็กดีมีวินัย และเรื่องแรกนะคะที่เราจะได้เรียนรู้กันนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องใช้ส่วนตัวสำหรับเด็ก เด็กๆทุกคนนะคะที่จะมาอยู่ที่ศูนย์ของเรานั้นนะคะ จะต้องมีเครื่องใช้ส่วนตัวที่เป็นของตัวเองนะคะ โดยเฉพาะสิ่งของที่เราจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะที่เราจะต้องมีแน่นอนนะคะก็คือที่นอนนะคะสำหรับเด็ก ซึ่งจะมีสัญลักษณ์ติด ถ้าเป็นเด็กกรณีที่เคยเรียนมาแล้วนะคะ เราจะอนุโลมให้ โดยที่นอนเนี่ยจะเป็นสีที่ไม่เหมือนกัน อันนี้สามารถใช้ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ย เด็กๆจะต้องมีสัญลักษณ์ประจำตัวนะคะ และที่นอนนี้นะคะ เด็กๆจะต้องทำการซักทุกสัปดาห์นะคะ ชิ้นที่2นะคะก็คือเอี๊ยมค่ะ เอี๊ยมห้องเรานะคะจะเป็นสีน้ำเงินค่ะ ที่สำคัญลืมไม่ได้เลย เด็กๆก็จะต้องมีสัญลักษณ์ประจำตัวนะคะ ติดอยู่ที่เอี๊ยมด้วยนะคะ เอี๊ยมนี้นะคะเราต้องใส่มาทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดอะไรก็แล้วแต่เด็กๆจะต้องใส่เอี๊ยมมาทุกวันนะคะ โดยใส่ชุดด้านในนะคะ แล้วใส่เอี๊ยมทับด้านนอกนะคะ วันละ1ตัวนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นผ้าเช็ดมือนะคะ ที่ มีหูให้นะคะ โดยผ้าเช็ดมือนี้เราจะต้องเอามาแขวนที่โรงเรียน แล้วที่มุมด้านล่างนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กด้วยนะคะ ในกรณีที่เป็นเด็กเก่านะคะ เราสามารถอนุโลมให้ใช้ของเก่าได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่หรือเปลี่ยนแปลงสัญลักษณ์ค่ะ อันนี้นะคะเป็นแปรงสีฟันนะคะที่คุณครูเตรียมไว้ให้เด็กๆแล้ว โดยเราจะเปลี่ยนทุกๆ3เดือนนะคะ 3 เดือนเราจะเปลี่ยนให้1ครั้งนะคะ นอกจากแปรงสีฟันแล้วจะมีแก้วน้ำนะคะสำหรับเด็ก โดยที่แก้วน้ำนั้นนะคะ จะมีสัญลักษณ์ประจำตัวเด็กด้วย ส่วนแปรงสีฟันนะคะ คุณครูจะใช้การเขียนชื่อนะคะ และจะมีที่เก็บอุปกรณ์ทั้งคู่นี้นะคะ อยู่ด้วยกันเป็นสัดส่วน โดยที่ติดสัญลักษณ์ก็จะต้องเอาไปคว่ำและแขวนไว้นะคะ ในจุดที่คุณครูเตรียมให้นะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องเล่นดินน้ำมันบนด้านกล่องนะคะ ด้านบนของกล่องก็จะมีสัญลักษณ์ประจำตัวเด็ก และมีดินน้ำมันอยู่ด้านในนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นอุปกรณ์ร้อยเชือกนะคะ ก็จะเป็นจำนวน1กล่องต่อ1คนนะคะ มีสัญลักษณ์ประจำตัวเด็กนะคะ ติดอยู่ด้านบน ทั้ง2กล่องนี้นะคะ จะอยู่ในชั้นสำหรับเก็บอุปกรณ์ โดยในชั้นนั้นนะคะ จะต้องมีอุปกรณ์ของส่วนตัวของเด็กนะคะ อาทิเช่นกล่องดินน้ำมัน กล่องร้อยเชือก และที่นอน กระเป๋าที่เด็กๆนำมานะคะ เราก็จะไว้ในชั้นเดียวกันค่ะ และนอกเหนือจากอุปกรณ์ทั้งหมดนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่ในปีนี้นะคะ ช่วงสถานการณ์แบบนี้เราจะต้องเพิ่มเติมก็คือกระติกสำหรับดื่มน้ำค่ะ เด็กๆจะต้องมีกระติกคนละหนึ่งใบนะคะ ที่ใส่น้ำมารับประทานที่โรงเรียน โดยคุณครูจะไม่ให้เด็กๆทานน้ำร่วมกันนะคะ โดยทุกคนเนี่ยจะต้องมีกระติกส่วนตัวนะคะ คนละหนึ่งกระติก ให้ผู้ปกครองนะคะได้จัดเตรียมไว้ โดยเมื่อมาโรงเรียนเนี่ยคุณครูอาจจะให้สัญลักษณ์สำหรับติดในกระติกน้ำนั้นๆนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวในคลิปต่อไปสัปดาห์ต่อไปวันต่อไป เราจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาสอนเด็กๆเพิ่มเติม วันนี้ขอให้เด็กๆนะคะ ได้เตรียมอุปกรณ์เหล่านี้ก่อนที่เราจะมาเจอกันในวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ สวัสดีค่ะ